หลังจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน หลังจากนั้นมาก็ไม่ค่อยได้เห็นพี่กบนะคะ
พี่กบก็มีผลงานเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่พี่กบโชคดีได้มาทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ด้าน anti aging กับบริษัท Jeunesse Global ค่ะ
ครับ
ค่ะอ๋อทำธุรกิจส่วนตัว
อ๋อใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราก็ดังมากๆเลยหลายคนก็พูดถึงค่ะ
ครับ
อืม
แต่แต่จริงๆครีมตัวนี้เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กของพี่กบเลยใช่ไหม
อ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Instantly Ageless นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตาใต้ดวงตานะคะ
อืม
ถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หลายๆคนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจแต่มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตาตาม
ครับ
ค่ะ
ท้องตลาดทั่วไป
ครับ
ค่ะ
ยังไงอะคะ
ยังไงคะ
ยังไงเหรอคะ
ตัวเนี้ยอย่างแจ็คเนี้ยค่ะรอบดวงตาเขาเนี่ยโอ้โห
ถุงใต้ตาตายแล้วครับผมอะ
นี่เหี่ยวอย่างกับหัวเข่าเลยอะค่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยช่วยได้ไหมคะต่างจากที่อื่นยังไง
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะ มีริ้วรอยเนี่ย
ค่ะ
บางคนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อย หรือว่า
จริง
เอ่อเป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่อย่างแจ็ค
ค่ะ
ครับ
นี่
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะหายได้เนี่ย
เอ่อไม่เกินสองนาทีนะคะ
อุ๊ย
ฮะไม่เกินนะ
สองนาที
สองนาทีนะคะ
ฮะ
สองนาที
ดูดิ
หูฝาดป่ะครับสองนาทีเหรอครับ
บอกไว้นะคะ
จริงเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีทางเลือกในเรื่องของการทำศัลยกรรม อาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะสามปีห้าปี
ค่ะ ค่ะ
หรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะ แต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีอะจิลิลีน
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผาก แล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้มันค่อยๆจะ
อ๋อนี่
ใช่
ใน
มัน
ค่ะใช่
ภาพเนี่ย
เนี่ยเนี่ยพี่ดูดิ
คืออธิบายที่ว่าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยพี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะ เป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้
นี่
เห็นไหมคะ
สามสิบ
ก็จับสองนาทีอยู่ใช่ไหมคะ
สามสิบกว่าวิสามสิบกว่าวิตอนนี้สามสิบกว่าวิเองนะ
สามสิบกว่าวินาทีค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปนะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะ ปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้นห้าถึงสิบปี
อื
โอ้
ดู
ม
หมายถึงว่าเขาเขาทาแค่ข้างเดียวเหรอครับ
ดีอ่อนกว่าวัย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ไง
เนี่ย
นี่เป็นการเทส
หายไปแล้วเดี๋ยวก่อน
เออว่ะ
ยุบเลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเล่นกลนะคะ แต่ว่าเป็นความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย จะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มัน มันมีตัวที่ไปกระตุ้นนะครับ
แล้วมันอันตรายไหมอะคะ
มีอะจิลิลีนค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะ
ครับ
จะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
อืม
ว้าว
อุ้ย
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
ว้าว
มหัศจรรย์มาก
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะโอ้โห
เมื่อกี้โอ้ดีมาก่เลยอะหาย
ใช
โอ้โห
ไปแล้วอะ
ถ้าที่ผมพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะ
ต้องลองแล้ว
เห็นวิดีโอแล้วอาจจะมั่นใจเลยว่า
อ่ะ
มันใช่
อย่างนี้พวกเราชาว
จริงพี่
อืม
ตื่นมาคุยนี่ตื่นเช้าทุกวันถ้าสมมติเช้ามามีใต้ตาก็
ใช่ค่ะ
ทาได้เหมือนกันเหรอคะ
สองนาทีเท่านั้น
ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วตื่นขึ้นมานะคะ มาทำงานมาทำรายการก็พกมาด้วยให้ช่างแต่งหน้าทาให้นะคะ
เห็นบอกว่าวันนี้แม่เอามาแจกพิธีกรด้วยโอ้โห
ใช่แล้วจริงเหรอ
โอ้
จริงๆเลย
คะ
เลิศจังเลยอ่ะ
นะคะ
ดูสิ
ผมชอบผมชอบอย่างหนึงคือไม่ต้องอธิบายมาก อันนี้เห็นมีภาพประกอบและ get เลยว่ามันทำงานยังไง
อืม
ใช่
เออ
อ๋อ
ก็รู้เลยว่าตัวนี้ทาไปปุ๊บเนี่ยถุงใต้ตาหายภายในสองนาที
สองนาทีอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
โอ้โห